Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง นายทองมากเป็นคนขี้กลัว กระครั้งหนึ่งในหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ มีตระกูลเศรษฐีใหญ่ที่เป็นเจ้าของที่ดิน และกิจการค้าขายรุ่งเรืองที่สุดของแถบนี้ บ้านของพวกเขาตั้งอยู่ที่กลางหมู่บ้าน เป็นคฤหาสน์ไม้หลังใหญ่ที่สวยงาม ใครผ่านไปผ่านมาต่างแหงนหน้ามองด้วยความชื่นชม ลูกชายคนเดียวของบ้านนี้คือนายทองมาก นายทองมากเป็นชายหนุ่มที่รูปงาม มีผิวพรรณผ่องใส ดวงตาคม และมีรอยยิ้มที่อ่อนโยน เขามีนิสัยดีและขยันขันแข็ง แม้จะเกิดมาพร้อมกับทรัพย์สมบัติ แต่เขาก็ไม่เคยอวดดี หรือว่ามีความเกียจคร้าน คนใช้ในบ้านยังเอ่ยปากชมว่า คุณทองมากไม่เหมือนลูกเศรษฐีคนอื่นเลยเจ้าค่ะ ท่านสุภาพแล้วก็ใจดีนัก แต่ใต้ความสมบูรณ์นี้ นายทองมากมีข้อเสียเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือเขาเป็นคนขี้กลัว เขาไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าแม้แต่จะเผชิญหน้ากับความผิดหวัง ตั้งแต่เด็ก พ่อแม่เลี้ยงเขาไว้ในกรอบอันปลอดภัย ห้ามเล่นซน ห้ามออกไปไหนไกล ห้ามทำอะไรที่เสี่ยงแม้แต่น้อย ทองมากลูก อย่าปีนต้นไม้เลยนะ เดี๋ยวมันจะตกลงมาเจ็บตัวเอานะลูก ลูก อย่าออกไปเล่นกับเด็กข้างนอกเลย เดี๋ยวจะเป็นไข้หวัดเอา อย่าไปตลาดคนเดียวเลยนะลูก มันอันตรายมาก ทุกคำพูดของพ่อแม่เต็มไปด้วยความหวังดี แต่กลับกลายเป็นกรงขังที่มองไม่เห็น เมื่อทองมากเห็นเด็กวัยเดียวกันวิ่งเล่นกันสนุกสนาน ปีนต้นไม้ กระโดดน้ำในลำคลอง หรือแม้แต่ไปช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำสวน เขาอยากทำแบบนั้นบ้าง แต่ทุกครั้งที่เขาเอ่ยปากขอ พ่อแม่ก็จะพูดขึ้นว่า ลูกไม่ต้องลำบากหรอก เรามีเงินมีทองมากมาย เดี๋ยวพ่อจ้างคนอื่นทำแทนก็ได้ ในครั้งหนึ่ง นายทองมากเคยอยากลองแข่งปีนต้นไม้กับเพื่อนๆ แต่พอมือแตะกิ่งไม้เท่านั้น เสียงหวาดกลัวของแม่ก็ดังขึ้น อย่านะลูกนะ ลงมาเดี๋ยวนี้เลย เสียงนั้นทำให้เขาชะงัก หัวใจเต้นแรง ความมั่นใจที่มีมลายหายไปหมดสิ้น และตั้งแต่นั้นมา นายทองมากก็ไม่กล้าลองทำอะไรที่เสี่ยงอีกเลย ความกลัวฝังแน่นในจิตใจ ทุกครั้งที่เขาต้องเลือก หรือต้องตัดสินใจ ความคิดหนึ่งก็จะผุดขึ้นมาเสมอ หากว่ามันผิดพลาดล่ะ แล้วถ้ามันเจ็บปวด หรือถ้ามันทำให้คนอื่นผิดหวังล่ะ เขาจึงเลือกที่จะอยู่เฉยๆ ปลอดภัยที่สุดแล้ว เมื่อนายทองมากเติบโตขึ้น เขาได้รู้จักหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่าพุดจีบ และตั้งแต่นั้นหัวใจของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอเป็นหญิงสาวที่งดงาม มีดวงตากลมโตเป็นประกาย ผิวขาวผ่อง รอยยิ้มของเธอทำให้หัวใจของใครหลายคนสั่นไหว แต่สิ่งที่ทำให้เธอพิเศษกว่าคนอื่นนั่นก็คือ ความเฉลียวฉลาด และมีจิตใจที่อ่อนโยน เธอไม่ใช่เพียงหญิงงามที่อยู่เฉยๆ รอให้ใครมาหลงรัก เธอมีความคิดเป็นของตัวเอง และเป็นคนที่สามารถคุยเรื่องอะไรก็ได้ ตั้งแต่เรื่องดอกไม้ในสวน ไปจนถึงเรื่องการค้าขายของพ่อของเธอ ในวันแรกที่นายทองมาได้พูดคุยกับพุดจีบ เขารู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งใบสว่างไสว พี่ทองมาก พี่รู้ไหมว่าต้นพุดจีบที่บ้านของฉันกำลังจะออกดอกเต็มต้นเลยนะจ๊ะ พุดจีบพูดขึ้นพร้อมรอยยิ้ม ทองมากยิ้มบางๆ ขณะมองดูเธอ จริงอย่างนั้นหรือ อย่างนี้ก็คงหอมไปทั่วทั้งเรือนเป็นแน่ ใช่จ้ะ พี่พูดถูกแล้วละจ้ะ ฉันชอบกลิ่นของมันนัก เวลาลมพัดมากลิ่นมันอบอวลไปหมด พี่ชอบดอกไม้อะไรหรือจ๊ะพี่ทองมาก ทองมากอาปากจะตอบ แต่กลับชะงักไป เขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล พลางคิดในใจว่า แล้วข้าจะบอกได้อย่างไรกันเล่า ว่าตอนนี้ข้าชอบเจ้ามากกว่าดอกไม้ใดๆในโลกนี้ เขาเลือกที่จะไม่พูดสิ่งที่คิดออกไป และเพียงแต่หัวเราะเบาๆ ข้าชอบต้นไม้ใหญ่เสียมากกว่า มันดูแข็งแรงและก็ร่มรื่นดี หลายครั้งที่นายทองมากอยากบอกความในใจ แต่ความกลัวก็เข้ามาครอบงำ เขากลัวว่าเธอจะไม่ชอบเขา เธอจะหัวเราะเยาะเขา และเธอจะปฏิเสธเขา ความกลัวเหล่านี้กักขังเขาเอาไว้ ทำให้เขาเลือกได้เป็นแค่เพื่อนที่ดี คอยช่วยเหลือและสนับสนุนเธอเสมอ เวลาพุจีบหามน้ำกลับบ้าน ทองมากจะรีบเข้าไปช่วย เวลาพุจีบมีปัญหาเรื่องการค้าของพ่อ ทองมากจะหาทางช่วยคิด เวลาพุจีบป่วย นายทองมากจะนำยาและผลไม้ไปให้ แต่สิ่งที่เขาไม่เคยทำเลยนั่นก็คือ บอกกับเธอว่าเขารักเธอ ในคืนหนึ่งที่พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงนวล นายทองมากกับพุดจีบนั่งคุยกันใต้ต้นไม้ริมทุ่งนา ลมพัดเย็นเบาๆ พุดจีบเอนตัวพิงต้นไม้ก่อนจะพูดขึ้นว่า พี่ทองมากจ๊ะ พี่คิดว่าคนเราควรจะบอกความรู้สึกของตัวเองไหม ทองมากชะงักไป เจ้าหมายถึงเรื่องอะไรกันหรือ พุดจีบยิ้มบางๆ ก่อนเงยหน้าขึ้น ฉันหมายถึง เวลาที่เราชอบใครสักคน เราควรจะบอกเขาดีหรือเปล่าจ๊ะ หัวใจของนายทองมากเต้นแรง เขากำมือแน่นอยู่ข้างตัว นี่มันคือโอกาสของเขาแล้ว นี่เป็นเวลาที่เขาควรจะบอกเธอว่า เขาชอบเธอ เขาอ้าปากที่จะพูด แต่เสียงของความกลัวก็ดังก้องขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าเธอไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันล่ะ ถ้าเธอปฏิเสธ ข้าคงไม่มีโอกาสได้อยู่ข้างเธอแบบนี้อีกต่อไปเป็นแน่ สุดท้ายแล้ว เขาก็กลืนน้ำลายลงคอ แล้วก็พูดออกไปว่า ข้าว่า ถ้ายังไม่แน่ใจ ก็ยังไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ แววตาของพุดจีบไหววูบไปเล็กน้อย แต่เธอก็พยักหน้ารับ อืม พี่ก็พูดถูกนะจ๊ะ ฉันเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน นายทองมากได้แต่มองเธอ โดยไม่รู้เลยว่า เธอกำลังรอให้เขาพูดอะไรบางอย่างออกมา วันเวลาผ่านไป ทองมากยังคงอยู่เคียงข้างพุดจีบ เขาเป็นทั้งเพื่อนที่ดี เป็นผู้ฟังที่เข้าใจ และเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเธอในทุกเรื่อง แม้ว่าในใจของเขาจะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มากกว่านั้น แต่เขาก็ไม่กล้าบอกเธอ มีอยู่หลายครั้งที่พุดจีบมองเขาด้วยสายตาคาดหวัง คล้ายกับรอคอยอะไรบางอย่างจากเขา มีหลายครั้งที่เธอพูดเป็นใน คล้ายจะเปิดโอกาสให้เขาเอ่ยปาก แต่ทุกครั้งนายทองมาก็ทำได้เพียงยิ้มและเงียบ และแล้ววันหนึ่ง วันที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งก็มาถึง บ่ายวันนั้น ไผ่เพื่อนสนิทของนายทองมาก รีบเดินเข้ามาหาด้วยสีหน้าตื่นเต้นจนแทบกั้นไม่อยู่ ทองมาก ข้ามีเรื่องจะปรึกษาเจ้า ทองมากเงยหน้าจากงานตรงหน้า ว่ายังไงล่ะไผ่ ดูเจ้าดีใจเสียเหลือเกินนะ ไผ่สูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ข้าชอบพุดจีบ หัวใจของทองมากเหมือนถูกบีบแน่น โลกทั้งใบของเขาสั่นไหวไปชั่วขณะ เจ้าว่าอะไรนะ ข้าชอบพุดจีบ ไผ่ย้ำอีกครั้งด้วยรอยยิ้ม ข้าอยากให้เจ้าช่วยข้า ข้าไม่แน่ใจว่าเธอจะคิดอย่างไรกับข้า แต่ข้าก็อยากจะลองดู คำพูดนั้นดังซ้ำๆอยู่ในหัวของทองมาก เขาอยากตะโกนออกไปว่าเขาก็ชอบเธอเหมือนกัน แล้วเขาควรจะทำอย่างไรดี เขาควรจะบอกไผ่ว่ามีใจกับพุดจีบดีหรือไม่ แต่แล้วความกลัว ความลังเล มันกดเขาเอาไว้ เขากลัวว่าถ้าหากเขาพูดออกไป ไผ่อาจจะผิดหวัง อาจจะเสียใจ และอาจจะเสียเพื่อนคนนี้ไปก็เป็นได้ เขาไม่กล้า ถ้าพูดออกไป เพื่อนของเขาอาจจะเสียใจ เขากำมือแน่น ฝืนยิ้มออกมาจางๆ แล้วพูดขึ้นว่า ถ้าเจ้าชอบก็ลองดูสิ ไผ่ตาเป็นประกาย จริงอย่างนั้นหรือ เจ้าจะช่วยข้าหรือไม่ นายทองมากพยักหน้า ทั้งที่ในใจรู้ดีว่า เขาเพิ่งทำลายโอกาสสุดท้ายของตัวเองไปแล้ว หลังจากวันที่ไผ่สารภาพว่าชอบพุดจีบ ทองมากก็ทำได้เพียงเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ให้ลึกที่สุด แต่เรื่องยังไม่จบเพียงแค่นั้น สองวันต่อมา ไผ่เดินมาหาทองมากอีกครั้ง คราวนี้เขายิ้มกว้างกว่าเดิม ดวงตาเปล่งประกายด้วยความหวัง ทองมาก ข้ามีเรื่องอยากให้เจ้าช่วย ทองมากพยายามฝืนยิ้ม รู้ดีว่าเรื่องที่ไผ่จะพูด ต้องเป็นเรื่องของพุดจีบแน่ๆ อะไรอย่างนั้นหรือ ข้าอยากให้เจ้าช่วย เป็นพ่อสื่อให้กับข้ากับพุดจีบ หัวใจของทองมากเหมือนถูกบีบแน่นยิ่งกว่าเดิม เขากำมือไว้แน่น แต่สุดท้ายก็ยังคงเลือกที่จะเงียบ เจ้ากับพุดจีบ สนิทกันมากนี่นา ไผ่ยังคงพูดต่อด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น ถ้าเจ้าช่วยพูดให้ข้าสักหน่อย นางอาจจะเปิดใจให้กับข้ามากขึ้นก็ได้ ทองมากรู้สึกเหมือนโลกของเขากำลังพังทลายลงช้าๆ เขามองไผ่ตรงหน้า นี่คือเพื่อนที่อยู่เคียงข้างเขามาตั้งแต่เด็ก เป็นคนที่เขารู้จักดี และเป็นคนที่เขาไม่อยากทำให้เสียใจ เขาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากเขาปฏิเสธ ไผ่อาจจะสงสัย หากเขายอมช่วย เขาก็จะต้องเป็นคนผลักพุดจีบไปสู่คนอื่น สุดท้าย ทองมากก็ทำได้เพียงแค่ฝืนยิ้มแล้วก็พยักหน้า ได้สิ เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง ในวันต่อมา ทองมากเดินไปหาพุดจีบ ขณะที่เธอกำลังร้อยมาลัยดอกพุดจีบอยู่ที่หน้าเรือน เธอเงยหน้าขึ้นมามองเขา ยิ้มบางๆ พี่ทองมาก มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ทองมากกลืนน้ำลายฝืดคอ ก่อนจะพูดออกไปอย่างยากลำบาก เออ คือว่า เจ้าไผ่น่ะ เขาให้ข้ามาบอกว่า เขาชอบเจ้า มือของพุดจีบชะงักไปชั่วขณะ ดอกพุดจีบในมือหล่นลงบนตักของเธอ แล้ว พี่คิดยังไงล่ะจ๊ะ เธอถามเสียงเบา ดวงตาของเธอมองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา ทองมากกำมือแน่น เธอหมายความว่าอย่างไรกัน เธอคาดหวังให้เขาตอบอะไรกันแน่ ความเงียบปกคลุมอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่เขาจะฝืนยิ้มออกมา แล้วพูดต่อว่า ข้าว่าเจ้าไผ่มันก็เป็นคนดีนะ ถ้าเจ้าลองเปิดใจกับมันดูสักหน่อย เจ้าน่าจะมีความสุข พุดจีบมองเขานิ่ง ก่อนจะก้มหน้าลงไปหยิบดอกพุดจีบขึ้นมาอีกครั้ง ฉันเข้าใจแล้วจ้ะ เธอตอบเบาๆ แล้วนั่งร้อยมาลัยต่อไป ทองมากอยากพูดอะไรสักอย่าง อยากบอกความรู้สึกของตัวเอง อยากเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นไปตามที่หัวใจของเขาต้องการ แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะเงียบเหมือนเดิม ในวันต่อมา ทองมากเห็นไผ่และพุดจีบเดินคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ริมทางเดิน พุดจีบมีสีหน้าครุ่นคิด ส่วนไผ่ดูมีความหวัง ทองมากยืนมองจากที่ไกลๆ ในหัวเต็มไปด้วยเสียงตัดพ้อ นี่ข้าปล่อยมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรกัน ข้าจะต้องเสียเธอไปจริงๆแล้วอย่างนั้นหรอ เมื่อไผ่เดินจากไป ทองมากตัดสินใจเดินเข้าไปหาพุดจีบ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ดวงตาของเธอมีบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน พี่มีอะไรจะพูดกับฉันหรือจ๊ะ พี่ทองมาก พุดจีบถาม น้ำเสียงของเธอนุ่มนวล แต่มันทำให้หัวใจของเขาเจ็บแปลบ ทองมากอ้าปากจะพูด แต่แล้วเขาก็กลืนคำพูดทั้งหมดลงไป อ๋อ ไม่ ข้าไม่มีอะไรหรอก ข้าดีใจที่เจ้าได้พบกับคนดีๆอย่างไผ่ พุดจีบชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ แล้วกล่าวเพียงว่า ข้าก็เช่นกันจ้ะ ไม่นานหลังจากนั้น ครอบครัวของพุดจีบก็ต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่น เนื่องจากกิจการของพ่อของเธอขยายไปไกลมากขึ้น ทองมากได้แต่ยืนมองเธอจากไป โดยที่ไม่มีโอกาสแม้แต่จะบอกลาความรู้สึกของตัวเอง ในคืนที่เธอจากไป เขาเดินไปที่ต้นพุดจีบที่เธอเคยพูดถึง ดอกไม้สีขาวบานสะพรั่ง กลิ่นหอมอบอวลในอากาศ เขาเอื้อมมือไปแตะดอกพุดจีบเบาๆ แล้วพึมพำกับตัวเอง หากวันนั้นข้ากล้าพอที่จะบอก ข้าคงไม่ต้องเสียเธอไปแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้มันสายไปเสียแล้ว วันเวลาผ่านไปหลายปี ทองมากเปลี่ยนจากชายหนุ่มขี้กลัวที่เคยเฝ้ามองความรักจากไป กลายเป็นชายหนุ่มที่ค้ำเคร่งกับงาน เขาทุ่มเทกับกิจการของครอบครัว พยายามใช้ความขยันขันแข็ง กลบเกลื่อนความเสียใจในอดีต แต่แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไร เขาก็ยังไม่อาจลืมพุดจีบได้อย่างแท้จริง จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่ทองมากจ๊ะ เสียงสดใสของหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้น ในขณะที่ทองมากกำลังตรวจบัญชีอยู่ที่เรือน เขาเงยหน้าขึ้น เห็นหญิงสาวร่างโปร่งระหง ยืนยิ้มแย้มอยู่ตรงหน้า เธอคืออบเชย หญิงสาวผู้มีดวงตาคม สุขซน และเต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอเป็นลูกสาวของพ่อค้าในหมู่บ้าน ผู้มีนิสัยร่าเริง กล้าแสดงออก และไม่เคยรังเลเหมือนกับเขา ทองมากยิ้มบางๆ มีอะไรหรือ อบเชย อบเชยยื่นพายมะพร้าวที่เธอทำเองให้กับเขา ฉันทำมาให้พี่ทองมาก พี่ลองชิมดูหน่อยสิจ๊ะ ทองมากรับพายมาอย่างเก้อเขิน อบเชยเป็นหญิงสาวเพียงคนเดียวที่เข้ามาหาเขาก่อน และดูเหมือนเธอจะรู้ดีว่าเขาเป็นคนขี้กลัว แต่เธอไม่ได้สนใจ เธอกลับรุกเข้าหาเขาด้วยความจริงใจ ไม่นานนัก ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็ค่อยๆพัฒนาไป อบเชยเป็นคนพูดเก่ง ร่าเริง และมีความกล้าหาญ เธอทำให้ทองมากรู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง เธอไม่รอให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เพราะเธอรู้ว่าเขาจะไม่กล้า และสุดท้าย ทองมากกับอบเชย ก็ตกลงที่จะแต่งงานกัน ชีวิตคู่ของทองมากกับอบเชยในช่วงแรก เต็มไปด้วยความสุข อบเชยเป็นภรรยาที่เอาอกเอาใจ คอยดูแล และให้กำลังใจนายทองมากเสมอ เธอช่วยเขาดูแลกิจการ แนะนำให้เขากล้าตัดสินใจมากขึ้น และพยายามดึงทองมากออกจากความลังเลที่เคยมี นายทองมากรู้สึกโชคดีที่มีอบเชยอยู่เคียงข้าง แต่แล้วปัญหาก็ค่อยๆปรากฏขึ้น มีหลายครั้งที่อบเชยต้องตัดสินใจแทนทองมาก เพราะเขายังลังเลเหมือนเดิม พี่ทองมากจ๊ะ ฉันคิดว่าเราควรจะขยายร้านเพิ่มนะจ๊ะ คนเริ่มมาเยอะขึ้นแล้ว อบเชยพูดพลางยิ้มอย่างมั่นใจ ทองมากขมวดคิ้ว แต่พี่ว่ามันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า ถ้าเราลงทุนไปแล้ว ขาดทุนล่ะจะทำยังไง เราจะมามัวแต่กลัวไม่ได้หรอกนะจ๊ะ อบเชยเริ่มหงุดหงิด เธอเป็นคนกล้าคิดกล้าทำ ขณะที่ทองมากเป็นคนขี้กลัว ทั้งสองเริ่มมีความขัดแย้งกันบ่อยขึ้น จนวันหนึ่ง อบเชยถูกพ่อค้าคนหนึ่งโกง ทองมากรู้เรื่องเข้า และรู้สึกโกรธมาก แต่เขาไม่กล้าไปทวงเงินคืน พี่ทองมากจ๊ะ เราต้องไปจัดการเรื่องนี้นะจ๊ะ อบเชยกล่าวอย่างจริงจัง ทองมากกัดฟันแน่น ลังเลจนเธอเริ่มหมดความอดทน ถ้าพี่ยังมัวแต่กลัวอยู่แบบนี้ เราจะใช้ชีวิตอยู่กันไปแบบไหนล่ะ ทองมากไม่มีคำตอบให้กับเธอ เวลาผ่านไป ความขัดแย้งระหว่างทองมากและอบเชยไม่ได้ลดลงเลย แต่กลับเงียบงันลงอย่างน่ากลัว อบเชยไม่ได้เถียงกับทองมากอีกแล้ว เธอเพียงแค่ถอนหายใจ เวลาทองมากลังเล เธอเพียงแค่พยักหน้า และหันหลังเดินจากไป เธอเริ่มกลับบ้านดึกขึ้น บางวันก็ออกไปไหนโดยไม่บอกกล่าว ทองมากสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ แต่เขาก็ไม่กล้าถาม เขากลัวว่าถ้าหากเขาถามไป อบเชยอาจจะโกรธ เขากลัวว่าถ้าเขาพูดออกไป อะไรอะไรอาจจะแย่ลงก็เป็นได้ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะเงียบ ในวันหนึ่ง นายทองมากไปดูแลสวนตามปกติ แต่วันนี้เขาบังเอิญลืมเครื่องมือบางอย่างไว้ที่บ้าน เขาจึงเดินกลับมา เมื่อมาถึงหน้าบ้าน เสียงหัวเราะเบาๆ และเสียงกระซิบกระซาบจากภายในเรือน ก็ดึงดูดความสนใจของเขา ทองมากขมวดคิ้ว อบเชยอยู่ในบ้านไม่ใช่หรือ แล้วใครกำลังอยู่กับนาง เขาย่องเข้าไปใกล้ ประตูเรือนแง้มไว้เล็กน้อย ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น อบเชยกำลังยืนใกล้ชิดกับชายหนุ่มรูปร่างสูง หน้าตาคมคาย มือของทั้งสองสัมผัสกันเบาๆ ขณะที่หัวเราะให้กันด้วยความสนิทสนม นี่สิน เจ้ารู้ไหม ถ้าหากว่าข้าได้เจอกับเจ้าก่อนพี่ทองมาก ก็คงจะดี อบเชยพึมพำเสียงหวาน แล้วเหตุใดเจ้าจึงต้องทนอยู่กับเขาอีกเล่า ชายหนุ่มชื่อสินกระซิบตอบ ข้าสงสารเขา อบเชยถอนหายใจ เขาไม่เคยทำอะไรผิด นอกจากเป็นคนขี้ขลาดเกินไปก็เท่านั้น จนข้าไม่อาจรักเขาได้อีกแล้ว คำพูดเหล่านั้นแทงทะลุหัวใจของทองมาก ราวกับมีดที่มองไม่เห็น เขายืนอึ้งอยู่ตรงนั้น มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เขาควรพุ่งเข้าไปเผชิญหน้ากับทั้งสองคน เขาควรจะตะโกนถามว่า เหตุใดอบเชยต้องทำแบบนี้ แต่สุดท้ายเขาทำได้เพียงยืนเงียบ อบเชยหัวเราะเบาๆ พลางซบไหล่ของสินโดยไม่รู้เลยว่าทองมากกำลังยืนดูอยู่ หัวใจของเขาแตกสลาย แต่เขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะทวงถาม อบเชยยังคงแอบพบกับสินบ่อยๆ แต่ไม่นานนัก ข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันถึงพฤติกรรมของอบเชย ไผ่เพื่อนสนิทของทองมาก ได้ยินเรื่องนี้เข้า ก็มาหาทองมากทันที นี่ทองมาก เจ้าไม่รู้เลยหรือว่าเมียของเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ทองมากนิ่งเงียบไม่ตอบ ไผ่ขบกรามแน่น ก่อนจะตะโกนออกมาอย่างเหลืออด เจ้าจะทนอยู่เฉยๆอย่างนี้หรือ เมียเจ้านอกใจเจ้าทั้งหมู่บ้าน เขารู้กันหมดแล้วนะ แล้วข้าควรจะทำอย่างไรเล่า ทองมากพึมพำเสียงแผ่ว เจ้าต้องทำอะไรสักอย่าง อย่างน้อยก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเจ้าเอง ทองมากก้มหน้าลง เขารู้ว่าไผ่พูดถูก แต่เขาไม่กล้า เขากลัวกับการเผชิญหน้ากับสิ่งนี้ เมื่อไผ่เห็นว่าเพื่อนของเขาไม่ทำอะไร เขาก็ตัดสินใจจัดการเรื่องนี้เอง ในเช้าวันหนึ่ง ไผ่และชาวบ้านหลายคนเดินไปยังเรือนของทองมาก พร้อมกับเรียกอบเชยออกมา อบเชยเดินออกมาเผชิญหน้ากับพวกเขา สีหน้าเรียบเฉย ขณะที่สินยืนอยู่ข้างๆนาง อบเชย เจ้ากับศิลทำอะไรกันอยู่ เจ้าคิดว่าทุกคนไม่รู้อย่างนั้นหรือ ไผ่พูดเสียงแข็ง อบเชยยืนนิ่ง ก่อนจะตอบเรียบๆ แล้วมันอย่างไรกันเล่า ข้าไม่ได้รักพี่ทองมากอีกแล้ว ข้าผิดหรือที่ข้าจะเลือกทางของข้าเอง ถ้าเจ้าไม่รักไอ้ทองมากมันแล้ว เจ้าก็ควรเลิกกับมันให้ถูกต้อง ไม่ใช่มาทำตัวแบบนี้ สินหัวเราะเยาะ แล้วเจ้าจะทำอะไรพวกข้า ข้ากับอบเชยรักกัน ไม่มีใครหน้าไหนมาขวางได้ทั้งนั้น ไผ่กัดฟันแน่น ก่อนจะหันไปมองทองมาก นี่ เจ้าก็พูดอะไรหน่อยสิ ทองมากเงียบ สายตาของอบเชยหันมามองเขา ท้าทาย ราวกับกำลังรอว่าเขาจะทำอะไรต่อไป แต่เมื่อทองมากไม่พูดอะไรเลย นางก็เพียงแค่ยิ้มบางๆ เห็นไหม ข้าเคยหวังว่าเขาจะกล้าพอที่จะทำอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายเขาก็เป็นเหมือนเดิม ไผ่หมดความอดทน เขาตะโกนสั่งชาวบ้าน อบเชย กับศิลไม่มีที่ยืนในหมู่บ้านนี้อีกแล้ว จงออกไปเสีย หลังจากอบเชยจากไปพร้อมกับศิลทองมากก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเก็บตัวเงียบ ไม่ออกไปพบใคร ไม่พูดจาแม้แต่กับไผ่วันแล้ววันเล่า เขานั่งอยู่ที่เรือน มองออกไปนอกหน้าต่าง ราวกับรอคอยบางสิ่งที่ไม่มีวันกลับมา เขาเสียพุทธจีบเพราะความกลัว เขาเสียอบเชยเพราะความเงียบ และตอนนี้เขาเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวบ้านพากันสงสาร แต่ก็ไม่มีใครช่วยเขาได้ เพราะเขาไม่ยอมเปิดใจให้ใครอีกเลย ไผ่ถอนหายใจ ทุกครั้งที่มาเยี่ยมเพื่อน เขาจะเห็นเพียงทองมากนั่งนิ่ง มองออกไปยังถนนที่ทอดยาวสู่ที่ไกลโพ้น ราวกับกำลังเฝ้ามองชีวิตของตัวเองที่เคยมี แต่มันกลับไม่มีอีกแล้ว หลายปีผ่านไป หมู่บ้านที่เคยสงบเงียบ กลับมีข่าวใหม่ที่ทำให้ชาวบ้านตื่นเต้นอีกครั้ง พุดจีบกลับมาแล้ว หญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รักของใครหลายคน วันนี้กลับมายืนอยู่ที่นี่อีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่น ไม่มีเปลี่ยนแปลง เมื่อไผ่ได้ยินข่าวนี้ เขารีบไปหาพุดจีบทันที ไผ่ยืนมองพุดจีบที่เพิ่งลงจากเกวียน นางยังคงงดงามเช่นเดิม แต่แววตาดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น พุดจีบ เจ้าจำข้าได้หรือไม่ พุดจีบยิ้มบาง แน่นอนสิจ๊ะพี่ไผ่ พี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ไผ่ยิ้มรับ แต่ในใจก็รู้สึกเจ็บปวดหนึบเล็กน้อย เพราะเมื่อหลายปีก่อน เขาเคยสารภาพรักกับพุดจีบ แต่พุดจีบปฏิเสธอย่างอ่อนโยน และบอกกับเขาว่านางอยากเป็นเพื่อนกับเขาตลอดไป ไผ่เคารพการตัดสินใจนั้นเสมอ และวันนี้เขามีเรื่องสำคัญที่อยากขอให้พุดจีบช่วย พุดจีบ พี่มีเรื่องอยากจะขอให้เจ้าช่วย พุดจีบขมวดคิ้วเล็กน้อย เรื่องอะไรกันหรือจ๊ะ ไผ่ถอนหายใจ เป็นเรื่องของไอ้ทองมากน่ะ วันต่อมาพุดจีบรีบเดินไปยังเรือนของทองมากด้วยหัวใจที่เต้นแรง เธอไม่ได้พบเขามานานหลายปีแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน เมื่อเธอไปถึง เธอเห็นเขานั่งอยู่ที่ระเบียงเรือน กำลังจ้องมองออกไปไกลอย่างเหม่อลอย พี่ทองมากจ๊ะ เสียงเรียกนั้นทำให้ทองมากสะดุ้ง เขาหันมาช้าๆ เมื่อสายตาของเขาประสานกับพุดจีบ ดวงตาที่เคยหม่นหมองพลันสั่นไหว พุดจีบ เขาพึมพำชื่อของเธอออกมาเบาๆ แต่เขาก็ยังคงนั่งนิ่ง ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแม้แต่จะยิ้มออกมา พุดจีบเห็นดังนั้นก็หัวเราะเบาๆ ก่อนจะเดินเข้าไปนั่งข้างๆ ฉันได้ยินมาว่า ตอนนี้พี่ลำบากใจอยู่หลายปี พี่คิดจะอยู่แบบนี้ไปจนแก่เฒ่าอย่างนั้นหรือ ทองมากก้มหน้า ข้า ข้าไม่รู้ พี่ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ยังคงขี้กลัวเหมือนเมื่อก่อน พุดจีบถอนหายใจ ทองมากำมือแน่น ข้ากลัว กลัวว่าจะสูญเสียอะไรไปอีก พุดจีบมองเขา เธอเข้าใจดีว่าความกลัวของทองมาก ฝังรากลึกเพียงใด แต่เธอจะไม่ปล่อยเขาจมอยู่กับมันอีกต่อไปแล้ว หลายสัปดาห์ต่อมา พุดจีบแวะมาหาทองมากทุกวัน เธอพูดคุยกับเขา พาเขาไปเดินเล่นในหมู่บ้าน บางครั้งก็แกล้งหยอกเย้าให้เขาหัวเราะ ทองมากเริ่มกลับมาสดใสขึ้น แต่ก็ยังคงมีความลังเลและความกลัวซ่อนอยู่ในแววตา จนกระทั่งวันหนึ่ง พุดจีบตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อน เธอสารภาพความรู้สึกของตัวเองออกมา พี่ทองมากจ๊ะ ฉันจะพูดกับพี่ตรงๆเลยนะจ๊ะ พุดจีบจ้องเข้าไปในดวงตาของเขา ฉันรักพี่จ้ะ ทองมากเบิกตากว้าง พุดจีบ นี่เจ้า ใช่จ้ะ ฉันรักพี่ และฉันก็ไม่อยากให้พี่หลบซ่อนตัวเองอีกต่อไปแล้วนะจ๊ะ ทองมากรู้สึกเหมือนหัวใจของเขากำลังเต้นแรง จนแทบจะทะลุออกมา เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า พุดจีบจะรู้สึกเช่นเดียวกันกับเขา แต่แล้วความกลัวก็คืบคลานเข้ามาอีกครั้ง แต่ข้ากลัว กลัวอะไรกันเหรอจ๊ะ กลัวว่าหากข้าเปิดใจ ข้าอาจจะสูญเสียเจ้าไปอีก พุดจีบยิ้ม ก่อนจะจับมือของทองมากมากุมเอาไว้ พี่กลัวมาตลอดชีวิตแล้วนะจ๊ะพี่ทองมาก ถึงเวลาแล้วที่พี่จะต้องเผชิญหน้ากับมันเสียที ทองมากมองพุดจีบ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ และมันทำให้หัวใจของเขาสั่นไหว จนเขาอยากจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกสักครั้ง หลังจากวันนั้น ทองมากและพุดจีบก็เริ่มสานสัมพันธ์กัน เขายิ้มมากขึ้น พูดมากขึ้น แต่ยังคงมีความกลัวซ่อนอยู่ในบางครั้ง พุดจีบจึงตัดสินใจวางแผน เพื่อช่วยทองมากหายจากความกลัว เธอเริ่มท้าทายเขาด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นให้เขาเป็นฝ่ายตัดสินใจเอง ว่าจะไปเที่ยวไหน หรือเขาอยากกินอะไร ให้เขากล้าพูดความรู้สึกของตัวเอง แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ให้เขาเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง ให้เขาพูดนำหน้าฝูงชน หรือให้เขาปฏิเสธบางสิ่งที่เขาไม่ต้องการ ทองมากเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด เขาเริ่มกล้าที่จะตัดสินใจเองมากขึ้น เขาเริ่มกล้าที่จะพูดถึงสิ่งที่คิด และที่สำคัญที่สุด เขากล้าที่จะรักพุดจีบอย่างเต็มหัวใจ วันหนึ่ง นายทองมากยืนมองพุดจีบที่กำลังช่วยชาวบ้านทอผ้า เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ต่างออกไปจากเดิม ครั้งนี้เขาจะไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปอีกแล้ว เขาเดินเข้าไปหาพุดจีบ ก่อนจะพูดออกมาอย่างมั่นใจ พุดจีบ พี่มีเรื่องอยากจะคุยด้วย พุดจีบหันมามอง ว่ามาสิจ้าพี่ทองมาก ทองมากสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้ารักเจ้า พุดจีบยิ้มกว้าง ฉันรู้แล้วละจ้ะ ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ ทองมากยื่นมือไปจับมือของเธอแน่น ข้าจะไม่มีวันปล่อยมือเจ้าอีกแล้ว แววตาของพุดจีบเปล่งประกาย ก่อนที่เธอจะพยักหน้าเบาๆ ฉันก็เช่นกันจ้ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกลัวอาจทำให้เราสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิต แต่ถ้าเรากล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับมัน เราอาจจะได้รับสิ่งที่มีค่ากลับคืนมาอีกครั้งก็เป็นได้
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ